กสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับพบกับช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมาลองเล่นแอป CoinPal ตัวนี้เลยนะครับ ว่าจะสามารถหาเงินได้จริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็สำหรับนะครับใครที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์นะครับใต้ล่างคลิปเพื่อดาวน์โหลดแอปนี้นะครับ ไปเล่นได้เลยนะครับ ส่วนแอปนี้นะครับผมว่าไม่มีการโหลดในของ iOS นะครับ มีแค่ใน Android เท่านั้นนะครับ แล้วก็การถอนตัวนี้นะครับ จะมี True Money Wallet อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ซึ่งถอนขั้นต่ำนะครับ จะอยู่ที่ 35 บาท ถอนสูงสุดจะอยู่ที่ 200 บาทนะครับ ถ้าถอน 35 บาทนะครับ เราจะต้องใช้เหรียญทั้งหมด 70,000 เหรียญนะครับ ถ้าเราเข้าเกม ไม่ใช่นะครับ ถ้าเราเข้าแอปนี้มาเมื่อไหร่นะครับ เราก็จะได้รับเหรียญมาประมาณ 3,000 เหรียญนะครับ หรือว่าจะเท่าๆกับประมาณ 3 บาทประมาณนี้นะครับ ถือว่าไม่ค่อยเยอะมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาบอกนะครับว่าตรงไหนนะครับ สามารถหาเหรียญได้บ้างนะครับ อย่างเช่นอันแรกนะครับ ก็จะเป็นการลงทะเบียนนะครับ อันแรกเลยนะครับ ถ้าเข้ามาใหม่แล้วนะครับ เขาก็จะให้เราลงทะเบียนแอปนี้มาเลยนะครับ แล้วก็จะมีอันที่2ก็จะเป็นการเช็คอินนะครับ วันแรก 100 ไม่ใช่นะครับ 500 เหรียญนะครับ วันที่2 1,000 เหรียญนะครับ แล้วก็ส่วนวันที่จะได้เยอะๆนะครับ หลักพันขึ้นไปจะมีวันที่ 2 3 4 5 6 7 นะครับ 4-5 วันนี้นะครับ จะเป็นวันที่จะได้รับเหรียญหลักพันขึ้นไปนะครับ นี่เพื่อนๆก็เห็นไหมครับ เราจะได้รับเหรียญเยอะๆมาเลยนะครับ อันวันที่ 4 เราจะได้รับเหรียญมาอยู่ที่ 1,500 เหรียญ วันที่ 5 2,000 เหรียญ วันที่ 6 2,500 เหรียญ ส่วนวันที่ 7 นะครับ น่าจะเป็นถุงเงินนะครับ น่าจะได้รับมาประมาณ 10,000 เหรียญประมาณนี้นะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็ตัวที่ 3 ในการหาเหรียญก็จะเป็นการเล่นเกมนะครับ นี่นะครับ กดเข้ามาตรงคำว่าทำภารกิจนะครับ ให้สำเร็จเพื่อรับรางวัล กดโกตรงนี้เลยนะครับ 1 ที เพื่อนๆก็คงจะเห็นเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ ส่วนหน้าตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับ นี่นะครับ ผมเปิดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มีเกมเยอะแยะมากมายนะครับ ที่เราจะสามารถเลือกเล่นได้เลยนะครับ อย่างเช่น เกมข้างบนสุดนะครับ จะได้รับเหรียญทั้งหมดนะครับ 5,328,000 เหรียญนะครับ กดคลิกเข้ามาเลยนะครับ 1 ทีก็จะมีภารกิจอะไรมากมายนะครับ ให้เราทำอย่างเช่นภารกิจพวก เล่นนะครับทำอะไรต่างๆนะครับ ในตัวภารกิจตัวนี้มานะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกมต่างๆนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาเป็นเกมแนวไหนนะครับ กดคลิกเข้ามาด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเกมที่แตกต่างจากตัวนี้นิดนึงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมกดเลื่อนมาก่อน นี่นะครับ จะเป็นเกมแบบพวกนี้เลยนะครับ ซึ่งจะเป็นการเล่นเกมพวก1นาทีนะครับ เราจะได้รับตัวเหรียญนะครับ อันที่ตัวนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวผมขออนุญาตกดเข้ามาก่อนนะครับ ให้เพื่อนรอก่อนนะครับ พอดีเน็ตช้านิดนึงนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น <laughs> อะไรสักอย่างนี่แหละครับ เฮ้ยทุกคนทำไมมันออกเองให้เราล่ะ นี่มาตัวอันที่ 6 ตัวนี้เลยนะครับ ว่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ทำการเปิดมาหมดเลยนะครับ ผมก็ดูแอปนี้เลื่อนผ่านๆเฉยๆนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวที่ 2 จากด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นเกมที่ผมได้เล่นไปนะครับ อย่างเช่นเกมข้างบนก็จะเป็นเกี่ยวกับการดำน้ำให้ลึกถึงประมาณ 1,800 เหรียญนะครับ เราก็จะสามารถนำเหรียญไปถอนได้เลยนะครับ นี่นะครับ กดเข้ามาตรงนี้ก็จะมีภารกิจนะครับ อันแรกก็จะเป็นดำน้ำให้ลึก 400 เมตรนะครับ เราจะได้รับเหรียญมาทั้งหมด 1,598 94 เหรียญ แล้วก็ อันที่ 2 ก็จะเป็นดำน้ำให้ลึกถึง 8,000 ผมพูดผิดอีกแล้วนะครับ 1,800 เหรียญจะได้รับเหรียญมาทั้งหมด 47,952 เหรียญ ตัวที่ 3 ก็จะเป็นดำน้ำให้ลึกถึง 3,000 เมตรนะครับ เราก็จะได้รับเหรียญมา 735,264 เหรียญนะครับ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ใครที่สนใจแอปนี้นะครับ สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้ล่างคลิป เพื่อดาวน์โหลดแอปนี้ไปเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็หน้านี้ก็จะเป็นการถอนนะครับ การถอนจะมีอะไรบ้างนะครับ มาดูกัน อันแรกนะครับจะเป็น 35 บาทนะครับ การเลือกถอนจะเป็น True Money Wallet แล้วก็จะเป็น PayPal อันแรกก็จะเป็น True Money Wallet นะครับ ถ้าใครจะถอนจะต้องใส่เบอร์บัญชี ไม่ใช่นะใส่ชื่อเราก่อน แล้วก็อันที่ 2 ก็จะเป็นใส่เบอร์บัญชี Wallet ของเราไปนะครับ แล้วก็การถอนก็จะไม่มีอะไรมากมายนะครับ ใครสนใจก็ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ต่อเพื่อนๆฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ